พิษก็คือการทำให้เกิดผลเสียต่อสิ่งมีชีวิต
ครับ
ที่เราสนใจมากที่สุดคือร่างกายมนุษย์
แต่สัตว์ที่เราเห็นอยู่ในตู้ตอนนี้คือก็เป็นเป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยงูพิษ
อันนี้คืองู ใช่
ตะขาบพิษส่วนใหญ่พิษที่อยู่ในในสัตว์พวกที่เกิดจากธรรมชาติแบบนี้นะครับมันจะรุนแรงไหมฮะถ้าพูดถึง
รุนแรงทำให้เสียชีวิตได้
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาถูกงูกัดสมมติกัดที่ขาพอกัดปั๊บตามความเชื่อต้องมัดเหนือปากแผล
ใช่ครับ
อาจารย์แนะว่าไม่ควรจะมัด
เอาแค่ดาม
โอ้โหนะฮะความเชื่อที่ได้ยินมาก็ผิดหมดเลยนะ
ผิดนะฮะ
อันนี้คือลักษณะตับปกติ แต่ในกรณีที่เกิดตับแข็งเนี่ยเป็นผลจากการที่เซลล์ตับพยายามซ่อมแซมตัวเอง
ครับ
ถ้าเรานับดูคร่าวๆกันก็มีมากกว่า หก ก้อนขึ้นไป จากตับเป็นตับอ้วน เป็นตับแข็ง และกลายเป็นมะเร็งเนี่ยกระบวนการนี้มันจะไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเรายังดื่มอยู่ ใครฟังรายการนี้เนี่ยอยากจะแนะนำตรงนี้นะครับว่าผมเคยพบคนไข้ที่อายุไม่เกิน ยี่สิบ นะครับ
นะฮะ
แต่ตับเนี่ยเป็นตับไขมันพอกตับ
โอ้โฮ
โดยที่รูปร่างเขาก็ไม่อ้วนแต่กลายเป็นไขมันพอกตับ
อ้าวเหรอครับ
เอขอโทษนะครับ
โอ้ย
โอ้ครับขอโทษที่ทำให้ตกใจสวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สำมนโฉมฉายนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องพิษอาจารย์ครับเราคุยกันถึงเรื่องพิษไม่ใช่เหรอครับทำไมอาจารย์พาผมมาอยู่ในห้องที่มันดูลักษณะมันวังเวงเหลือเกินครับอาจารย์
เพราะจริงๆที่นี่มีตัวอย่างให้เราศึกษามากมายเกี่ยวกับเรื่องของพิษ
ครับ แล้วฮะ
นะฮะ
ผมเข้าใจครับแต่มัน <laughs> มันวังเวงมากเลยนะครับอาจารย์เรื่องของพิษเนี่ย
เห็นด้วยครับ
ก่อนอื่นถามอาจารย์ก่อนครับว่าพิษพิษความหมายของคำว่าพิษนี่คืออะไรครับ
พิษก็คือการทำให้เกิดผลเสียต่อสิ่งมีชีวิต
ครับ
ที่เราสนใจมากที่สุดคือร่างกายมนุษย์
อืม
แต่จริงๆก็คือสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย
เท่าที่ผมดูเนี่ยผ่านมาหลายตู้แล้วบางอวัยวะบางชิ้นเนี่ยโดยเฉพาะอวัยวะที่ถูกพิษทำลาย มันจะเป็นเขาเรียกว่าสีสันของอวัยวะรวมถึงรูปลักษณ์ของอวัยวะก็จะเปลี่ยนไปไม่เหมือนจากไม่เหมือนเสียชีวิตจาก สาเหตุอื่น
ใช่
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอครับคำว่าพิษ
ใช่ครับใช่ครับพิษก็มีผลกับร่างกายมนุษย์ได้
อืม อือฮึ
เอ่อแล้วก็รุนแรงนะครับบางอย่างก็เฉียบพลัน
ครับ อืม
โดนในเวลาไม่กี่นาทีหรือวินาทีก็เสียชีวิตได้
โอ้โห
บางอย่างก็อาจจะเป็นไปแบบช้าๆสะสมค่อยๆเป็นไป
ฟังดูแล้วคำว่าพิษมันดูไม่ค่อยจะมีประโยชน์เลยนะฮะ ดูมีผลเสียมากกว่าพิษมันแบ่งออกเป็นกี่ชนิดครับอาจารย์
ครับ จริงๆเราก็แบ่งพิษออกเป็นธรรมชาติ
อืม
กับพิษที่คนทำขึ้น
อ๋อมีสองแบบ
สองแบบหลัก
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมต้องขออนุญาตนะครับให้อาจารย์ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพิษกับผมแล้วก็พาชมตัวอย่างที่เกิดจากพิษแต่ละแบบด้วยนะครับ
ๆครับยินดีครับ
งั้นผมขอไปพบกับพิษที่มาจากธรรมชาติก่อนเลยดีไหมครับ
อ่าเชิญครับ
ให้อาจารย์นำเลยนะทางนี้นะฮะ
เชิญครับ ครับ
อันนี้ก็จะเป็นพิษที่เกิดจากธรรมชาติอย่างที่อาจารย์บอก
เชิญนะครับ ใช่ครับนี่ก็คือพิษงู
นะครับ ครับ
นะฮะ พิษธรรมชาติอื่นๆที่เราอาจจะพูดถึงกันอีกก็มีพวกแมลงแมลงสัตว์กัดต่อย
อืม
นะฮะพิษจากการที่กิน
เห็ดเมาเห็ดเมานี่
เห็ดเมาใช่เลยถูกต้องเลยครับเห็ดเมาอาหารทะเลที่เป็นพิษเช่น
ถือว่าเป็นพิษนะฮะ อืม
ปลาปักเป้า
ครับ
เช่นแมงดาทะเลบางประเภทอะไรพวกนี้นะฮะ
นี่แต่สัตว์ที่เราเห็นอยู่ในตู้ตอนนี้ก็คือก็เป็นเป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยงูพิษตะขาบพิษ
อันนี้คืองู ใช่ ใช่ครับตะขาบพิษใช่ฮะ
นะครับ ส่วนใหญ่พิษที่อยู่ในในสัตว์พวกที่เกิดจากธรรมชาติแบบนี้นะครับมันจะรุนแรงไหมฮะถ้าพูดถึง
รุนแรงทำให้เสียชีวิตได้
ได้เหมือนกัน
ถ้าผู้ที่ถูกกัดมีความรู้เท่าไม่ถึงการไม่รับการรักษาอย่างถูกต้อง
ครับ
แล้วก็ ไปช้าไปถึงโรงพยาบาลสถานพยาบาลช้าใช่ครับ
อ๋อ มาถึงมือแพทย์ช้า ก็จะเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ไม่ใช่ว่าพิษที่เกิดจากธรรมชาติจะเบากว่าพิษที่มนุษย์ผลิตขึ้นไม่ไม่จริง
ไม่จริงฮะ
แล้วแต่อาการแล้วแต่ว่าโดนมากโดนน้อยมาถึงหมอทันหรือเปล่า
ใช่ ถูกต้องครับ
นะครับโอ้อาจารย์ครับผมเห็นทางด้านนู้นครับมีงูตัวใหญ่มาก
ใช่ครับ อ๋อฮะตัวโตนั่นนะฮะน่าสนใจทีเดียว
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวขอไปชมเดี๋ยวฮะนี่โอ้โหนี่ถ้า
ตัวนี้เดี๋ยว
เจอเจอแบบนี้นะครับอย่าให้โดนกัดเลยครับแค่เห็นผมก็ตายแล้วครับ
ครับ
โอ้โหนี่เป็นงูเห่าไทยนะครับ
ใช่ฮะลักษณะที่เราเห็นก็คือเป็นงูสีน้ำตาลจริงเขาสีดำได้เทาได้
ครับ อืม
เขียวเขียวแก่ได้นะฮะ
โอ้พวกนี้เวลาไปอยู่ในทุ่งนาในอยู่ธรรมชาตินี่มันจะมองไม่ออกเลยนะฮะ
ใช่แล้วก็พวกนี้ธรรมชาติคือฉกกัดแล้วก็หนีไปอย่างรวดเร็ว
โอ้โห อ๋อกัดแล้วหนีเลยแล้ว
ใช่
โดนพิษไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่
ส่วนใหญ่คนที่ที่โดนพิษพวก จากงูกัดเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนครับอาจารย์ลักษณะของการถูกทำลายเนี่ยฮะ
คือพิษของงูในประเทศไทยเนี่ยเราแบ่งหลักๆเป็นสามอย่าง
ครับ
พิษต่อระบบประสาท
อืม
นะครับพิษต่อระบบเลือดแล้วก็พิษต่อกล้ามเนื้อ นะฮะงูเห่าเนี่ยจัดเป็นงูพิษระบบประสาท
ก็ถือว่าอันตรายนะอย่างนี้ผมถามอาจารย์เพื่อเป็นความรู้กับคุณผู้ชมเนี่ยนะครับเวลาคุณผู้ชมเวลาโดนงูกัดแต่เขาไม่รู้หรอกว่างูชนิดไหนเนี่ย วิธีปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนที่จะมาถึงมือแพทย์เนี่ยเขาควรจะทำยังไงครับ
ถ้าจะปฐมพยาบาลสิ่งที่ควรทำก็คือหาไม้ดามไว้หลวมๆเพื่อให้อวัยวะส่วนนั้น ไม่ขยับเขยื้อน
แล้วต้องมีมัดปากแผลเหนือปากแผลอะไรอย่างนี้ไหมตามความเชื่อกัน
จริงๆไม่แนะนำให้ทำเพราะว่าเป็นสิ่งที่มีความผิดพลาดได้บ่อย
อ๋อเหรอ อืม
บางทีเรารัดแน่นเกินไปเลือดไปเลี้ยงอวัยวะไม่ทันก็จะกลายเป็นเนื้อตายเนื้อตายจากการที่ขาดเลือดมากกว่าจากพิษงูอีก
อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาถูกงูกัดสมมติกัดที่ขาส่วนใหญ่งูจะกัดที่ขา
ฮะ
พอกัดปั๊บ ตามความเชื่อต้องมัดเหนือปากแผล
ใช่ครับ
อาจารย์แนะว่าไม่ควรจะมัด
เอาแค่ดาม
ดามคือให้อวัยวะส่วนนั้น
อยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆไม่ต้องไปใช้อวัยวะส่วนนั้นบ่อย
ๆครับ
เพื่อที่เลือดพิษจะได้ไม่เข้าหัวใจ
ครับแล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลให้เร็วที่สุด
โอ้โหนะฮะความเชื่อที่ได้ยินมาก็ผิดหมดเลยนะ
ผิดนะฮะแล้วก็ยังมีอีกเช่นการที่จะกรีดปากแผลเอาปากดูดเอาไฟช็อตเอาไฟเผาไม่ควรทำมันทำให้เกิดเนื้อตายมากขึ้นและจริงๆปากคนเองก็มีเชื้อโรคก็อาจจะทำให้เกิดการปนเปื้อนเชื้อโรคลงไปในแผล
นะฮะ ครับ เออ เหมือนในหนัง อ๋อ
แล้วก็มีการติดเชื้อ เพราะจริงๆแล้วมันไม่มีประโยชน์เลยในการดูแลผู้ป่วย
มันเป็นความเชื่อที่ผิด
นะครับ ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงมือแพทย์ให้เร็วที่สุดดีกว่า
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้อาจารย์พาไปดูพิษอีกชนิดหนึ่ง เราพบกับพิษที่เกิดจากธรรมชาติเรียบร้อยแล้ว
ฮะ
อาจารย์พูดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูพิษที่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ เชิญครับ
อันนี้เป็นอะไรครับอาจารย์
ในบรรดาพิษที่ คนทำขึ้นเนี่ยจากสถิติในประเทศไทยเนี่ยที่ทำให้คนเสียชีวิตเยอะที่สุดก็จะมีกลุ่มสารกำจัดศัตรูพืช
ครับ
เช่นยาฆ่าแมลง
อืม
ยาฆ่าหญ้า แล้วก็น้ำยาล้างห้องน้ำ
โอ้โหมันก็เป็น มันเป็นสารเคมีที่ใกล้เคียงเขาเรียกว่าใกล้ชิดกับกับคนเรามากเลยนะครับอาจารย์
ถูกต้องครับเหตุที่ว่าใกล้ชิดนี่แหละก็เลยเป็นสาเหตุของการตายที่สูงที่สุดเพราะเวลาคนที่คิดสั้นฆ่าตัวตาย
อืม
เนี่ยเขาก็จะหยิบอะไรที่ใกล้ไม้ใกล้มือ
ดื่มเข้าไปบ้างละ
ใช่ครับ
สูดดมบ้างละแต่สมมุติว่าบางบางคนที่ที่เขาอยู่ใกล้ชิดกับสารเคมีพวกนี้แต่เขาสามารถรับเข้าไปโดยโดยที่เขาไม่รู้ตัวไหมฮะ
ใช่ครับ มีครับมีครับอย่างเช่นตัวเนี้ย
มี ครับ
ตัวนี้เลยนะฮะยาฆ่าวัชพืชพูดกันง่ายๆคือยาฆ่าหญ้า
ครับผม
นะครับตัวสารเคมีก็คือพาราควอต
มันส่งผลเสียต่อปอดแบบที่เราเห็นนี่เลยเหรอครับมันจะดำแบบนี้เลยเหรอฮะ
ใช่ครับเพราะจริงๆแล้วพาราควอตเนี่ยคือยาฆ่าหญ้าที่เป็นพิษที่ขนาดน้อยมากๆ
อืม
ที่คนกินเข้าไปแล้วถึงกับเสียชีวิตเนี่ยที่เราทราบก็คือ ห้าซีซี ขึ้นไป
ห้าซีซี
ลองนึกดูห้าซีซี มันหนึ่งช้อนชา
น้อย ครับ น้อยมาก
หนึ่งช้อนชาใช่ครับเพราะว่าตั้งแต่ทางเดินอาหารก็ถูกกัดกร่อนลงมาเหมือนโดนกรดโดนด่างนี่คือลิ้น
อ๋อนี่ ที่ อ๋อนี่อุ้ยตายนี่นี่ลิ้นเหรอ
ไล่ลงมาในทางเดินอาหาร ครับลงมาในลิ้นนะฮะแล้วพอมันเข้าไปในร่างกายแล้วเข้าไปในปอดเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือปอดจะกลายเป็นพังผืด
อืม
คือปกติปอดข้างในถุงลมเราเนี่ยจะเป็นเยื่อบางๆให้แลกเปลี่ยนออกซิเจนได้แต่ในที่นี้ปอดจะกลายเป็นพังผืดหมดเลยคือไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจนได้อีกต่อไป
อืม อืม
คนไข้ก็จะ
ขาดอากาศ
ขาดออกซิเจนเสียชีวิต
อ๋อแล้วสภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็นสีดำเหมือนถูกกรดกัดกร่อน
ฮะ เอ่อเรื่องหนึ่งของพาราควอตที่อยากจะ ฝากไปถึงทางด้านเกษตรกรก็คือการใช้งานพาราควอตเนี่ย
อืม
ต้องระวังจริงๆ นะครับเพราะบางครั้งสิ่งที่ทำก็คือมีการใส่แท้ง เพื่อที่จะพ่น
อ่าคลุมหน้ากาก ครับ
ปรากฏว่าบางครั้งเนี่ยรอยต่อตรงปากแท้งรั่ว
อ๋อ
แล้วก็หกรดหลัง
อ๋อนี่คือโดนภายนอกก็ไม่ได้แล้ว
ใช่ ซึ่งดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย แล้วก็เสียชีวิตได้เหมือนกัน
โอ้มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ แล้วเรามีเคสที่น่าเศร้า พวกนี้คือไม่ใช่คนไข้ที่ต้องการจะทำร้ายตัวเอง
อืม
ประกอบอาชีพสัมมาอาชีวะแล้วก็เสียชีวิต
ครับ ฟังดูฟังดูแล้วมันน่ากลัวนะครับเพราะเท่าที่อาจารย์เล่าเนี่ยบางทีแค่โดนผิวหนังหรือว่าแค่สูดดมเราก็สามารถส่งผลเสียกับร่างกายของเราได้
เพราะ ฮะ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างที่มาจากพาราควอต
พาราควอตฮะ
มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับนี่ยาฆ่าแมลงครับ
อันนี้คือด้านในของกระเพาะนะครับ ซึ่งพอเอ่อกินยาฆ่าแมลงเข้าไปเกิดฤทธิ์กัดกร่อนทำลายเนื้อเยื่อ ก็จะมีเลือดออกมา เพราะฉะนั้นสีคล้ำๆที่เราเห็นพวกนี้ก็จะเป็นลักษณะของเลือดที่ออกมา เป็นสีดำ
โดยอ๋อพอออกมามันก็จะส่งผลให้กระเพาะอาหารของเราเป็นสีคล้ำ
ๆ ใช่ครับ
แล้วเคสนี้คืออะไรครับเนี่ย
เคสนี้ก็คือคนที่กินกรดกัดทอง
ฮะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งกรณีแบบนี้ก็จะมีสองแบบก็คือคนที่ตั้งใจ
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย แล้วก็อาจจะมีอาชีพที่ทำงานเกี่ยวกับกรดกรดกัดทอง
อืม
นะฮะ แล้วก็หยิบฉวยมากินเข้าไป
นึกว่าเป็นน้ำดื่มอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนนี้ก็คือโดนกรดกัด ซึ่งมันเป็นกรดแก่
ครับ
มันก็จะทำลายทางเดินอาหารตั้งแต่ลิ้นลงมา และสิ่งที่น่ากลัวก็คือ เนื้อเยื่อมันบวมทำให้ทางเดินหายใจมันอุดตัน
อ๋อเสียชีวิต
แล้วพอลงไปในทางเดินอาหาร ก็จะมีรอยดำ
อืม
จากการที่มีเลือดออกมา
กลืน
อย่างกรณีที่เราจะเจอได้อีกก็จะมีกรณีที่เราเอาสารเคมีที่ใช้ในครัวเรือน
อืม
น้ำยาทำความสะอาด น้ำยาล้างเครื่องเงินไปใส่ในภาชนะที่ใส่เครื่องดื่ม เช่นขวดน้ำดื่ม
อ๋อ โอ้โห
ขวดเครื่องดื่มบำรุงกำลัง แล้วก็วางเอาไว้ คนที่ไม่ทราบก็เดินมา
อืม
หยิบแล้วก็ดื่ม
อืม
ซึ่งบางครั้งหนึ่งอึกก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ อย่างที่เราเห็นข่าวมีเด็กเล็กๆ ดื่มเข้าไปเพียงอึกเดียวก็เสียชีวิต
พออาจารย์เล่าแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับครอบครัวผมเหมือนกันน้องสาวคนเล็กยังคลานได้แบเบาะอยู่นี่นะฮะตอนนั้นในบ้านผมมีเขาเรียกว่าอะไรเครื่องทำน้ำอัดลมแล้วมันก็มีกระปุกหัวเชื้อน้ำอัดลมแต่ทีนี้พอใช้หมดปั๊บ บ้านผมเป็นโรงงานเฟอร์นิเจอร์ คุณพ่อก็เอาทินเนอร์ใส่เข้าไปในกระปุกกระปุกนี้
ฮะ
น้องคนเล็กคลานมานึกว่าเป็นน้ำอัดลมน้ำหวานน้ำเย็นก็ดื่มเข้าไป
โอ้
แต่โชคดีคุณพ่อเห็นปั๊บก็เลย รีบไปส่งโรงพยาบาล แสดงว่าถ้าคนเจอแบบเนี้ยเหมือนว่าพลาดไปแล้วดื่มเข้าไปแล้วเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าส่งถึงมือคุณหมอทันก็ยังยังถือว่ายังปลอดภัยอยู่ไหมฮะ
อาจจะมีโอกาสช่วยชีวิตได้นะครับ
อ๋อ
ทางด้านคุณหมอก็คงจะต้องประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับการสนับสนุนทางด้านข้อมูลเพื่อการดูแลที่เหมาะสม
อืม แล้วแบบนี้เนี่ยเวลาเวลาสมมติเราไปเจอคนไข้มีเคสคนไข้มาหาคุณหมอเนี่ย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าคนไข้คนนี้เนี่ยเขาถูกสารพิษอะไรมา บางทีถ้าดื่มมารู้เราก็รู้แหละว่าเขาดื่มอะไรมา แต่ในกรณีอยู่ดีๆมาหมดสติแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าคนไข้เคสนี้เขาโดนอะไรมาครับคุณหมอ
ใช่ฮะ ฮะ หลักๆก็คือดูจากอาการคนไข้
อืม
นะฮะอาการคนไข้ตั้งแต่การตรวจร่างกายเขาว่าตรวจร่างกายเป็นยังไง
ครับ อืม
การตรวจทางห้องปฏิบัติการง่ายๆที่เราเรียกว่าการตรวจแลบ
อ่าฮะ
แบบง่ายๆเราไม่ได้ใช้แลบทางพิษวิทยานะฮะซึ่ง
ครับ
หาส่งไม่ค่อยได้
อืม
เราก็จะใช้แลบเบื้องต้นที่เรามีตามโรงพยาบาลต่างๆเพื่อให้ทุกโรงพยาบาลสามารถช่วยดูแลผู้ป่วยได้
อืม และแบบนี้คือคนทั่วไปรวมถึงคุณหมอด้วยกันเองเนี่ย
ฮะ
สามารถเข้าไปดูข้อมูลได้ไหมฮะมันมีศูนย์แบบมีสถานที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคนทั่วไปไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องพิษอะไรต่างๆแบบนี้
ครับจริงๆเรามีศูนย์ที่เรียกว่าศูนย์พิษวิทยาศิริราชอยู่
อ๋อมีศูนย์พิษด้วยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ศูนย์นี้ทำอะไรฮะ
ศูนย์นี้ทำอะไรบ้างก็หลักๆก็คือให้ข้อมูล
อืม
ทางด้านการดูแลผู้ป่วยกับแพทย์
อืม ครับ
บุคลากรทางสาธารณสุขและจริงๆแล้วประชาชนด้วย
อืม
ประชาชนได้รับสารพิษแล้ว สงสัยรีบโทรมาถามก็สามารถทำได้เราให้บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อ๋อยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
ผมไม่คิดว่ามันจะมีแบบเป็นศูนย์พิษเลยนะฮะผมนึกว่ามีแค่ตัวอย่างของเคสเท่านั้น
ครับ ครับ
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นต้องรบกวนให้อาจารย์พาผมไปดูได้ไหมครับว่าศูนย์ศูนย์พิษวิทยาศิริราชเนี่ยเป็นยังไง
ครับยินดีครับเชิญครับ
นะครับเชิญครับ